สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโค้งสุดท้าย ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของพ่อหล่อให้ฟังนะคะ ขอบคุณเขยอีสานใต้แล้วก็พ่อหล่อพ่อหล่อมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังค่ะ ฟังความฝันของพ่อหล่อนะ ความฝันก็คือพ่อหอมนะฝันเห็นพ่อหอมนะคะ ขับรถคันนี้ข้ามแม่น้ำไปนะคะ ลอยเหาะไปเลยนะคะ ไปไปที่บ้านของพ่อหล่อนะคะอ่าไปบ้านของพ่อหล่อนะคะ แบบเอาข้าวของไปให้นะคะ แล้วพ่อพ่อหล่อเนี่ยกำลังอยู่ในป่าข้าวโพดนะ หลังจากนั้นก็จบข่าวอ่าจบข่าวแค่นั้น <laughs> จบข่าวแค่นั้นนะคะ ความฝันของพ่อพ่อหล่อก็หมายความว่าไอ้รถคันนี้รถที่ทะเบียนเก้าเจ็ดสองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหาะนะเหาะเนี่ยก็เหมือนเหินเหินเหาะ แล้วทะเบียนรถคันนี้มันเป็นเลขของนางอ่าเหมือนนางเลิ้งอ่ะเหมือนสนามม้านางเลิ้งเพราะว่าสนามม้านางเลิ้งเนี่ยจะมีสองร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่ทะเบียนรถคันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะไอ้ไอ้อันเนี้ยรถก็มีแรงม้าไงรถมีแรงม้าฝันเนี่ยก็เหมือนเป็นสื่อถึงสนามนางม้านะคะ สนามม้านางเลิ้งแล้วรถคันสีเหลืองก็หมายถึงเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะรถสีเหลืองนะคะแล้วรถก็มีแรงม้าอ่ารถมีแรงม้านะคะฝันเนี่ยก็เหมือนจะเขื่อนน้ำเนี่ยเหมือนกับว่าจะทำเรื่องของนาง ปรับปรุงนางเลิ้งอ่ะอ่าเหมือนปรับปรุงนางเลิ้งทำใหม่อย่างนั้นนะคะ เหมือนกันเดะเลยนะคะ แล้วป่าข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดก็คือโพดชงสามเจ็ดนะคะโพดชงสามเจ็ดแล้วข้าวโพดเนี่ยก็หมายถึงข้าวโพดสาลีของ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่เป็นบ้านเกิดของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณประมาณนั้นนะคะอ่าสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้วัดโบสถ์ก็คือข้าวโพดสาลี ตรงนี้จะหมายถึงเลขสามสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ย เสียวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอายุเจ็ดสิบเก้าอ่าตรงนี้จะหมายถึงพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ เพราะว่าข้าวโพดก็คือข้าวโพดชงสามเจ็ดนะคะ แล้วก็ พ่อไวยพจน์อายุเจ็ดสิบเก้านะคะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนแบบอุทยานอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเพราะว่ารถสีรถสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีเลขเก้านะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตรงนี้จะเป็นเลขสามสิบห้านะคะข้างล่างส่วนข้างบนก็จะเป็นเลขสามเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสามเก้า เก้าสามเจ็ดตรงนี้นะคะฝันของพ่อแหล่เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะว่าเป็นเลข เกี่ยวกับนางม้าเกี่ยวกับนางเลิ้งนะคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับนางเลิ้งเราดูจากเราดูจากตรงนี้เราดูจากทะเบียนรถก็คือตรงนี้จะมีแรงม้าไงอ่าแล้ว แล้วสนามม้านางเลิ้งก็จะมีสองร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่อ่าอันนี้ก็คือเลขเดิมเลยนะคะเลขของพ่อแหล่เป็นเลขโค้งสุดท้ายได้เลยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ